การตรวจยีนหรือสารปรันธุกรรมในการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนมีวิวัฒนาการอย่างมากในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานจนปัจจุบัน,เ,นเราสามารถใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการตรวจยีนทั้งหมดในร่างกายมนุษย์ได้โดยใช้เวลาสั้นและค่าใช้จ,จา่ายก็ถูกลงมากที่น่ายินดีก็คือว่าในบ้านเราเองเประเทศไทยสามารถทำการตรวจยีนแบบนี้ได้ ทำให้เรานําเอาเทคโนโลยีไปใช้เพื่อการค้นหาความผิดปกติของมะเร็งในผู้ป่วยรายนั้นๆแล้วก็ยังเป็นการช่วยในการวางแผนการรักษาที่เรียกว่าการรักษาแบบจำเพาะเจาะจงการรักษาแบบพุ่งเป้าในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มีเย,ยีนกลายพันธุ์ได้นะครับมะเร็งเต้านม ก็เหมือนเช่นกับมะเร็งอื่นๆนะครับก็คือจะมีความผิดปกติของยีนเป็นตัวเริ่มแรกที่ทําให้เซลล์ปกติกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้มะเร็งเต้านมกลุ่มที่เรียกว่ามีตัวรับฮอร์โมนเป็นบวกจะมีลักษณะของการดื้อยาเกิดขึ้นได้แล้วก็มีการลุกลามไม่ตอบสนองต่อยามาตรฐานเดิมยีนตัวหนึ่งที่มีการค้นพบว่ามีการกลายพันธุ์มากๆในผู้ป่วยที่มีมะเร็ง กลายพันธุ์แบบนี้เนี่ยเรียกว่ายีนพิก 3CAPIK3CA นะครับยีนตัวนี้มีความสำคัญอย่างไรยีนตัวนี้มีการกลายพันธุ์มากที่สุดในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่เป็นระยะลุกลามนะครับโดยจากการข้อมูลจากการตรวจการกลายพันธุ์ของยีนพิก3 CA เนี่ยพบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับคือสูงถึง40%การกลายพันธ์ของยีนพิก3 CA เกิดขึ้นในตัวมะเร็งเองนะครับไม่ได้เป็นความผิดปกติที่ถ่ายทอดมาทางพันธุกรรมจากพ่อหรือแม่เพราะฉะนั้นเวลาการตรวจก็คือจะต้องตรวจในตัวก้อนมะเร็งเองผู้ป่วยที่มียีนพิก3า a ิดปกตินี้ก็จะเป็นการเพิ่มกลไกทําให้เกิดการดื้อยาเซลล์แบ่งตัวอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มีการดื้อยาก็ควรจะรับการตรวจ การคายพันธุ์ของยีนพิก3า a เพื่อจะได้วางแผนการรักษาได้ถูกต้องซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากๆสําหรับมะเร็งเต้านมในปัจจุบันขั้นตอนของการตรวจก็คือการนําเอาชิ้นเนื้อของมะเร็งที่ผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดไปก่อนหน้านี้หรือเป็นมะเร็งที่กลับมาเป็นซ้ําแล้วมีก้อนเนื้อที่เราผ่านาตผ่าตัดไดน้นำเอาไปสกัดสารทางพันธุก,กรรมแล้วก็ไปตรวจด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งใช้เวลาตรวจประมาณ 2-3สัปดาห์ก็จะทราบผลว่ามะเร็งที่ผู้ป่วยท่านนั้นมีอยู่เนี่ยมีการ,รากลายพันธุ์ของยีนพิกสามซีหรือไม่ครับทำแนะนําสําหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มีตัวรับฮอร์โมนเป็นบวกแล้วก็เกิดมีการลุกลามการกลับมาเป็นซ้ําของโรคหลังจากที่ได้รับการรักษาดั้งเดิมเนี่ยควรจะไปปรึกษาแพทย์เพื่อพิจารณาส่งตรวจ ว่ามีการกลายพันธุ์ของยีนพิก3ามการตรวจทำได้โดยการเอาชิ้นเนื้อมะเร็งที่ได้รับการผ่าตัดมาก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้แพทย์สามารถวางแนวทางในการรักษาแบบมุ่งเป้าระดับยีนเพื่อพิจารณาเรื่องของการให้ยาที่ไปยับยั้งกลไกของยีนพิก3า a ได้นะครับ